คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ลุยเดี่ยวผจญภัยอาเซียน สามร้อยแปดสิบสอง วัน สิบเอ็ด ประเทศ หากต้องการดูตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ของการเดินทาง สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist อาเซียน สามร้อยแปดสิบสอง วัน และสามารถติดตามการเดินทางของบอลได้ที่ Facebook Page บอลพาเที่ยว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
เย้อรุณสวัสดิ์ฮะแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่สถานีมัณฑะเลย์ station นะฮะตอนนี้เรามาถึงเมืองมัณฑะเลย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเวลาตอนนี้ก็ห้าโมงเช้านะครับเท่าที่ คิดเอาคร่าวๆนะรถไฟพม่านี่ค่อนข้างจะตรงเวลามากๆนะฮะคือมารับเราถึงสถานีก็ตรงเวลาแล้วก็มา ถึงสถานีมัณฑะเลย์เนี่ยก็ประมาณนี้แหละฮะตีห้านะฮะตามที่คิดไว้นะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้เวลาที่ชัวร์ๆนะว่ามันจะต้องมาถึงตีห้ากี่นาทีนะ ก็โอเคฮะเอาเป็นว่าภารกิจต่อไปเดี๋ยวเราออกจากสถานีไปหาอะไรกินก่อนแล้วกันนะเพราะว่าอ่า เราไปไหนไม่ได้อยู่แล้วนะเช้านี้นะ <laughs> จองโรงแรมไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอสักอ่าหกโมงเจ็ดโมงนะให้เขาเปิดก่อนนะแล้วจะได้เอากระเป๋าไปฝากนะครับถ้าโชคดีเราอาจจะได้เช็คอินเข้าไปที่พักก่อนนะฮะจะได้อาบน้ำอาบท่านะไม่ได้อาบมาสองสามวันแล้วนะ โอเคฮะ ครับอ่า พม่านี่อย่าทิ้งตั๋วนะเพราะว่าก่อนออกจากสถานีนี่เขาจะต้องขอตั๋วเราคืนไปด้วยนะฮะ โอเคฮะ เจอร้านข้าวแล้วนะ เป็นข้าวแกงนะ เราก็ซัดข้าวแกงกันตีห้าเลยแล้วกันนะ โอเคฮะ หาที่นั่งก่อน โอเคฮะ มื้อเช้าเรามาแล้วนะครับ เป็นแกงไก่นะ แล้วก็ข้าวผัดนะครับ แล้วก็มีไอ้เนี่ย เครื่องเคียงมาให้นิดนึงนะ โอเคฮะ ตอนนี้ก็ ห้าโมงครึ่งแล้วนะฮะ เดี๋ยวสักประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับ กินเสร็จเราก็นั่งเล่น Facebook ทำนู่นทำนี่ที่นี่ก่อนแล้วกัน แล้วก็ให้มันสว่างสว่างนิดนึงเจ็ดโมง ที่พักเขาคงจะตื่นแล้วละ แล้วก็ เดี๋ยวเอากระบอกไว้ปากแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะ ได้ Hello, I'm uh, already booked on Agoda. My name is uh, Naresh On. And this is my passport. Uh, with dormitory. Yeah.
ครับก็สวัสดียามบ่ายนะฮะ ตอนนี้ก็ บ่ายสองนะฮะ หลังจากที่เรา นอน เอ่อพักผ่อนนะ นอนบนรถไฟมาสองคืนเต็มๆนะฮะ แล้วก็แบบมาได้ที่นอนแบบนุ่มๆนะผ้าห่มแบบ หนาๆนะ แล้วก็แบบ เปิดแอร์ด้วยนะ แล้วก็อาบน้ำสระผมนะ ถูสบู่นะ สดชื่นมากนะ ก็เลยหลับไปแบบยาวเลย แล้วก็ก่อนนอนก็อย่างที่ให้ดูในคลิปอะนะ ก็ซักผ้าแล้วก็บิดกับเนี่ยฮะ ผ้าเช็ดตัวมันก็น่าจะใกล้แห้งแล้วล่ะ มันเป็นเทคนิคนะ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ เผื่อว่าจะต้องให้ผ้ามันรีบแห้งนะ มันก็จะแบบเหมือนเหมือนกับที่เราไปปั่นหมาดอะนะฮะ แล้วก็โอเคฮะ จริงๆวันนี้ผมมีแพลนจะไปเที่ยวมัณฑะเลย์เนี่ยประมาณห้าที่นะครับ ห้าถึงหก ที่เนี่ย แต่ว่าตอนนี้บ่ายสองแล้วไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเก็บได้สักกี่ที่ แต่ว่าก็ไม่เป็นไม่เป็นไรฮะ ไม่มีปัญหา เพราะว่ายังไงเดี๋ยว อีกประมาณสัก สามสี่ วันนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะกลับมาที่มัณฑะเลย์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเคฮะ ไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูกันดีกว่าว่ามัณฑะเลย์นะ วันนี้เราจะเก็บที่เที่ยวได้กี่แห่งนะฮะ โอเคฮะ ขอปลอมตัวกันนะ <laughs> ผ้าถุงผ้าถุง ซักแต่เสื้อผ้าถุงไม่ได้ซัก เดี๋ยวไม่มีอุปกรณ์ แบบปลอมตัวนะ มีผ้าถุงอยู่ผืนเดียว เหนื่อย <laughs> เดินไกล <laughs> ไม่ไหวนะ หิวด้วย ตั้งแต่มื้อเช้าก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ แวะซื้อขนมปังกับน้ำดื่มนะ เดี๋ยว กินก่อนดีกว่า เติมพลังหน่อยนะฮะ ก่อนจะไปปีนเขา นั่งกินแถวนี้แหละ โอเค นี่ฮะ ขนมปังที่ซื้อมานะ แล้วก็น้ำขวดหนึ่ง ทั้งหมดก็ อ่าสิบยี่สิบ อ่าเดี๋ยวนะเท่าไหร่วะ ยี่สิบอ่ายี่สิบห้าบาท โอเคฮะ พอได้อยู่ เดี๋ยวลองท้องไปก่อนนะ เดี๋ยวลงจากเขาแล้วเดี๋ยวค่อยไปจัดมื้อใหญ่ ไม่อิ่ม ขนมปังไม่อิ่มนะ ตอนนี้เราใกล้จะขึ้นเขาแล้วนะ แต่ว่า มันยังไม่อิ่ม แล้วก็แถวนี้ก็ดูขายของกินน่าอร่อยดี <laughs> สวยอีกสักหน่อยดีกว่านะ <laughs> เพราะว่าเราอยู่บนนู้นจนถึงพระอาทิตย์ตกนะ ต้องหิวแน่นอนนะครับ ดังนั้นผมว่า เรามานั่งกินอะไรแถวนี้ก่อนดีกว่า โอเคฮะ เนี่ยหมูจุ่มหมูจุ่มหมูจุ่มพม่า มิงกะลาบา <laughs> โอเคฮะตอนนี้เราก็ได้ร้านเป้าหมายแล้วนะ หลังจากที่เดินดูมาแถวนี้นะสองสามร้านนะครับ คือจริงๆเนี่ยผมอยากได้จานเปล่าๆนะ เพื่อที่จะมากินกับเนี่ยฮะพวกจิ้มจุ่มพวกนี้นะ แต่ของเขาก็ดันใส่เป็นหมี่มาให้ด้วยนะ แล้วก็เนี่ยราดน้ำอะไรสักอย่าง แต่ไม่เป็นไรฮะเสิร์ฟอะไรมาเราก็กินได้หมดนะแม่ค้าสวยนะ <laughs> นี่ก็คือเป้าหมายฟังรู้เรื่องเหรอ รู้เรื่องวะ เออไม่ไม่ <laughs> สงสัยนะเขาแบบขำนะหัวเราะนะพอเราชมเขาบอกแม่ค้าสวยนะเรากลัวว่าเขาฟังภาษาไทยรู้เรื่องนะเราแบบแอบชมเขานิดนึงนะ I I said you beautiful so you love <laughs> โอเคฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงเราทานก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เนี่ยมันมีหลายอย่างเลยนะฮะ มื้อนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะ กินอย่างเดียวช่วงนี้หิว <laughs> ตุนพลังไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปขึ้นมัณฑะเลย์ฮีลนะครับ น้ำจิ้มมีสองแบบนะ เนี่ยฮะเป็นคล้ายๆหมูพะโล้นะฮะ อันนี้น้ำจิ้มสีแดง อืม อร่อย ไม่ได้เลย very good นะ very good นะฮะ แม่ค้าไม่คุยเลยว่าว่าจะจะชวนแซวซะหน่อย <laughs> แต่มีแฟนแล้วนะ มีแฟนแล้วรักแฟน
You like spicy?
Yeah, I like. อืมเขาชวนเราคุยแล้ว เขาถามว่า จะกินพริกไหม <laughs> อันนี้วันนะวัน นี่ครับมันก็จะเป็นไส้เป็นอะไรพวกนี้นะเนี่ยอันนี้เป็นน้ำซุปนะครับ
ချောင်းစီရ
อ่า thank you thank you อ๋อเขาเสิร์ฟมาให้เราเป็นจานเว้ยเสิร์ฟมาเป็นจานแบบนี้นะแต่ว่าไม่รู้เขาใส่อะไรไปบ้างนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะอันนี้อันที่สองนะฮะ อืม ก็พวกเครื่องในมันนั่นแหละใครไปสังขะนะน่าจะเคยลองกินดูนะที่สังขะมีอยู่นะแบบนี้เนาะ สังขะรู้สึกไม้ละบาทหรือไม้ละสองบาทไม่แน่ใจนะ สรุปให้เลยว่าตอนแรก ที่บอกว่าจะไปกินข้าวตอนเย็นนะไม่ต้องกินแล้วผมว่า กินในนี้ให้อิ่มไปเลยแล้ว อันนี้นะที่เขาทำมาให้นะรวมๆกันเนี่ย มี หนังหมูนะเครื่องในแล้วเขาก็ใส่ น้ำจิ้มน้ำซอสมาให้ก็ไอ้พวกนี้แหละ ก็คือไอ้นี่มาเป็นจานนะแต่จริงๆเราอยากจิ้มแบบนี้มากกว่าแต่ว่าไม่เป็นไรความสวยสามารถเอาชนะได้ทุกสิ่ง มีเนื้อด้วยมีเนื้อหมู อืม พอเขาผสมแบบสองอย่างมาให้นี่รสชาติโอเคเลย
လာလေလာ ထိုင်သူငယ်သူတွေလာတဲ့ဒီမှာကိုးရာအဲအောက်မှာထိုင်ကိုးရာတန်ရှာပေးလိုက်ကိုးရာရှိရှိရှိတာ
ใช้ได้นะลูก ลูกชิ้นก็มี
စက်ည
อร่อยอร่อยอร่อย พิกัดที่กินอยู่ตรงนี้อยู่ทางขึ้นมาอ่า มัณฑะเลย์ฮิลล์นะครับก็จะอยู่ในโซนท่องเที่ยวของเมืองมัณฑะเลย์นี่แหละ ทำไปทำมาแม่งกินอิ่มจนจุกแล้วไม่ต้องขึ้นแล้วเขาอะเพราะว่าจะปีนบันไดขึ้นไปนะจะประหยัดตังค์นะ
ဟော
ไม่อยากจ่ายจ่ายค่ารถ
ဆောင်းပြီးလားဝဲတဲ့တစ်ထောင်အာအာမဘူးတက်ပွဲကိုတစ်ထောင်နဲ့
သူကတစ်ထောင်တန်ပေးတာသူကတစ်ထောင်တန်ပေးတာ
မမတစ်ထောင်ထည့်လိုက်လားအော်မပြော Sorry, sorry.
โอเคฮะก็อิ่มแล้วนะ ก็ตามที่คาดนะฮะ ก็โดนไป สี่สิบสอง บาทนะครับ ไม่แพงนะฮะ อิ่มมาก ก็เดินไปจุกไปขึ้นดูมันมัณฑะเลย์ฮีลแล้วกัน <laughs> โอเคฮะ ไป เดินขึ้นเขากันต่อ
စောင်းအောင်ပါလားမ ဟုတ်မစောင်းအောင် ဘယ်လောက်လောက်စောင်းအောင် ဆယ်ဦးလောက်
หอมมากอ่ะ จะกินแต่ว่ามันเก็บซะก่อนนะก็เลยอด เพราะว่าตอนนี้ยังอิ่มอยู่เดี๋ยวเราขึ้นไปแล้วตอนเราเราลงมานี่เขาก็บอกเขาจะเก็บแล้ว ก็เลยไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าแล้วกัน How much for leave the shoes here?
Two hundred.
Two hundred, right?
မမမလို့ကိုခဏထားခဲ့လိုက်လေတဲ့ဟုတ်ဘူး foreigner.
Yeah, foreigner from Thailand. Yeah. Pay now, right?
Two hundred. Yeah, no. Hello, water? Coca-Cola?
It's okay, I have water. Yeah.
Thank you very much.
Yeah, thank you.
Changes. Come pick me up, cause I just wanna see the light. I wanna be weightless. Teach me to fly, I won't be coming down. Could somebody wake me up? I don't wanna be here and let the world pass me by. Yeah. I just see her face wherever I look, she's standing in the crowd. So let go, let go. I don't want to, but I'm gonna try. Once she left me, yeah, but a little bit inside. You know, you know, maybe things are gonna be alright. Cause I just wanna see the light.
I'm so sick of waiting and getting too restless to be in this dusty town. I've heard of this place where people forget and you get another try. So come open up my door. I don't wanna be here and let the world pass me by. I, I won't see your face wherever I look, I'm blinded by the light. So I let go, let go. I don't want to, but I'm gonna try. When she left me, yeah, died a little bit inside. You know, you know, maybe things are gonna be alright. 'Cause I just wanna see the light. Yeah, I just wanna see the light. I won't look back or close my eyes.
โอเคฮะตอนนี้ก็ มาถึงด้านบนแล้วนะฮะก็จะเป็นจุดชมวิวนะฮะเหนื่อยใช้ได้เลย เดินมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันพาไปดูรอบๆนะว่ามีอะไรให้ดูบ้างนะก่อนอื่นขอเข้าไปไหว้พระก่อนแล้วกัน
Wake me up. I don't wanna be here and let the world pass me by. Yeah. I just see her face wherever I look, she's standing in the crowd. So I let go, let go. I don't want to, but I'm gonna try. When she left me, yeah, let a little bit inside. You know, you know, maybe things are gonna be alright. 'Cause I just wanna see the light. I'm so sick of waiting and getting too restless to be in this dusty town. I've heard of this place where people forget and you get another try. So come open up my door.
ครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับบรรยากาศด้านบนมัณฑะเลย์ฮีลล์สถานที่ที่เป็นจุดดูพระอาทิตย์ตกนะฮะของเมืองมัณฑะเลย์นะฮะผู้คนค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะฮะตอนบอลขึ้นมาแรกๆนี่ก็ยังไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าพอช่วงใกล้พระอาทิตย์ตกก็พวกคณะทัวร์ต่างๆนะที่มาทั้ง รถตู้นะฮะรถบัสนะครับรถจักรยานยนต์นะฮะก็ออกันเต็มไปหมดนะฮะแต่ก็โอเคฮะเอาเป็นว่าพอหอมปากหอมคอนะได้อีกหนึ่งสถานที่กับมันดาเลย์นะฮะแล้วก็สถานที่อื่นๆเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเก็บทีหลังนะครับหลังจากกลับมาจากทางโซนเหนือนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรฮะล่ำลากันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนะฮะวันพรุ่งนี้นะครับจะขึ้นรถไฟไปที่เมจินานะฮะแล้วส่วนมันดาเลย์ค่อยมาเก็บตกกัน อีกประมาณ สี่ห้า วันนะฮะโอเคฮะวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับอิ่มอิ่มอิ่มเดี๋ยวเดินกลับบ้านอีกประมาณ สามถึงสี่ กิโลนะฮะเดินย่อยแล้วก็ นอนหลับพักผ่อนเจอกันอีกทีพรุ่งนี้ฮะบ๊ายบายนะครับราตรีสวัสดิ์
I won't see your face wherever I look, I'm blinded by the light. So let go, let go. I don't want to, but I'm gonna try. When she left me, yeah, died a little bit inside. You know, you know, maybe things are gonna be alright. 'Cause I just wanna see the light. Yeah, I just wanna see the light. I won't look back or close my